สวัสดีอยู่วัดเขาอิติสุคโตด้วย ก็มาปฏิบัติธรรม หนุกมากอากาศร้อนมากอะโรงทานเยอะมากแบบว่ากินฟรีหมดเลยดู
ลงทาน นี่ ดูร้านแรกร้านก๋วยเตี๋ยวไก่วัดป่าเห็นป้ายเปล่าหมดเกลี้ยง ร้านสองไก่ทอดวัดป่าหมดเหมือนกัน ลูกชิ้นทอดอาจารย์โอหมด โฆษณาร้านให้เขาด้วยไงอันนี้ก็หมดเหมือนกันครับดูผู้คนดูวิวก่อนดูวิวผู้คนก่อน โหนี่นะคืนนี้จะมีงานวัดมีมวย
ใช่วันนี้เราจะไปดูมวยด้วยแหละ
เดี๋ยวพาไปดูร้านก่อนโอเค ร้านแรก
นี่ไหนว่าอายไหม
ได้ใครอ่ะโซเชียลมันเป็น Socialcam นี่ร้านแรก
ร้านเยอะแล้วหลายร้านแล้ว
ขาย อันนี้ ที่ขายก็คือไอที่ให้ทานลงทานก็คือ
มัน
มันทอดนี่ร้านอนุโมทนาด้วยขอบคุณครับ
อืม
ก็ไปดิ
ผัดไทยผัดไทย
ร้านนี้ข้าวหมูแดง
นะผัดไทย ผิดแล้ว
ขายดีปิดแล้ว
นู่นดูคนเยอะ
ผัดไทยโบราณ หมดเหมือนกันครับ ดูก่อนดูไปเรื่อยๆไปฝั่งนี้บ้าง แล้วคุณจะรู้ว่าวัดนี้สุดยอดมาไปร้านนี้เลย เขาเรียกโซเชียลโอ้โหอายใครวะเดี๋ยวลงนี่เดี๋ยวจัดให้แล้วเขาจะแบบโหสุดยอดเลย โอ้โห นี่ครับร้านนี้ไส้กรอกแม่ไก่ อันนี้ผมได้ทานเองละอร่อยอนุโมทนาขอบคุณครับ โอ้อันนี้เหลืออยู่นี่ก็เป็นเหมือนกันเจ้าเดียวกันแต่เป็นผัด ครับดูป้ายโฆษณา โอ้นี้หมดแล้วไข่ดาว แม่ชีซิม
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินครับร้านนี้จะหมดแล้ว นี่ ร้านแจ่วหมูตุ๋นนี้ผมทานแล้วอร่อย
เฮ้ยเราจะไปกินเราจะไปกินเราจะกินรอบสอง
กินเดี๋ยวพาไปดู ครับ
มิวสิก
ดูครับดู
อ้าว
หมดแล้วครับร้านนี้ก็หมดแล้วขอบคุณมากครับอนุโมทนาครับ
พอเรากินหมดเลยพอเรากินหมด
ไปร้านต่อไป
เราไม่ได้กินเลยอ่ะ
เกี๊ยวผัดไทยโบราณนี้ก็หมดแล้วครับ
โอ้โหอะไรวะ
นี่โหดูเจ้าภาพลงทานเพียบ
เหลือลูกชิ้นเต็มเลยเขาไม่ให้เรากิน
อาจจะทำไว้เผื่อใครหรือเปล่าเราก็ไม่แต่ว่าเราทานไปแล้วว่าอร่อยร้านนี้ครับ ขาย ผัดไทยครับ หอยทอดครับ มาดูครับน่าทานไหม
ผู้สูงวัย
ครับ นี่นะหอยทอดนะครับน่าทานครับขอบคุณมาก ครับ ไม่ต้องอะไรมากเครื่องปรุงยังเป็นถังเลยครับ
ใช่ อะไรมั่งอ่ะวิเนี่ยข้าวราดแกงยังไม่ได้กิน
ครับ มีข้าวราดแกงครับ
อยากกินมาก
เดี๋ยวพาไปกินข้าวราดแกงครับ เหลือเพียบครับ
อะไรก็มา
ครับไปเข้าแถวต่อคิวครับ นี่ครับ มีต้มยำขาหมูมีขาหมูครับมีผัด
ต้มยำเหรอ
ผักครับ แล้วก็โอ้โหเมนูนี้
หมูแดงจ้ะ
ข้าวหมูแดงครับ นะครับ
มาดูรถเราไปดูรถเราขอเชิญ
เอา รับมารับข้าวหมูแดงครับ อ๋อไม่กินนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ไปดูรถเรา ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมบ้านก็ออก
พา อันนี้ยืมรถเขาถ่ายครับ
รถเราซื้อมานี่รถ
ครับ นี่ยืมรถเขาถ่ายครับสวยมากสวยมาก
เราซื้อมา
เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ป้ายไว้ก่อนนะครับอย่าบังครับบัง
บังอะไร
เธอไปฝั่งนู้นเลยครับอันนี้เซ็นเซอร์ป้ายเขาแล้ว
ปอร์เช่
โอเคครับ
สวยมาก
สวยมากครับ
ขอได้มั้ง
มาทำบุญนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูร้านเยอะมากครับจริง ครับไปดูเรื่อยๆ ดูครับผู้คน งานวัดดีๆเนี่ยแหละครับ
ใช่
แต่งานวั
รอดูคลิปต่อไปเราจะมาดูมวยจ้ะ
ดดีกินฟรีด้วยสุดยอดอนุโมทนาทุกท่านครับ มาแล้วครับ
ว่าพอเถอะ
มาทุกร้านเลยครับ
มันครบหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดครับร้านฝั่งนู้นเพียบเลยครับ
โอ้โหไม่ขวาใครเขาจะมาดูว่าเป็น10 นาทีแค่1 นาทีเขาก็ไม่ดู
ดูเหลือกดไลค์เป็นแสน
โอ้
นะครับมีก๋วยจั๊บด้วยครับดูป้ายครับ
หางเครื่อง
ครับ
ไม่ใช่
นี่ครับสวีทโฮม ดูครับ
บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะเพื่อนๆ
ครับเดี๋ยวไปดูครับแต่ว่าผู้คนยังเยอะอยู่ครับ
เย็นมากแล้ว อากาศร้อนมาก
ครับร้านนี้ผมอยากกินมากและขนมจีนน้ำยาครับหมดแล้วครับ ครับเฮียโตนี่ก็หมดเหมือนกันครับ
อยากกินอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้ก็มีนะครับเนี่ย ครับบริษัทมหาชัยมั่นคงผู้สนับสนุนครับ รู้สึกว่าจะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวพาอ้อมไปดูครับ ตามผมมาครับ
มันน่าจะ stop ได้เหมือนวิดีโอเนาะ วัดใหญ่เปล่า
ครับ ครับอย่างกับสวนอาหารเลยครับ แต่ผมว่าใหญ่กว่าสวนอาหารอีกนะครับเนี่ย
ใช่ยิ่งกว่า food court ในเซ็นทรัลอีก โรงทานที่อยากให้ของเพิ่มมา
นะครับโฆษณาร้านให้เขาหน่อยครับ อนุโมทนาบุญครับ โรงทาน อยุธยาครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ใช่มีแต่อาหารพื้นๆนะครับอาหารอีสานก็มีนะครับนี่ครับร้านสุปานีลาบก้อยเจ้าเก่ากาฬสินธุ์ครับ ครับ นี่ก็เป็นเหมือนกันครับเป็นโรงทานโอ้โหเพียบครับเจ้าภาพ นี่ครับโอ้โห ยังไม่หมดแค่นี้ ที่สำคัญหมดแล้วแต่ที่สำคัญขายไม่ได้ครับร้านนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ขายไม่ได้เลยครับ
ร้านน้ำใช่ไหม
ถูกต้องครับร้านขายน้ำครับไอ้ร้านน้ำครับร้านที่ว่าให้ทานน้ำครับ โอ้โหมีอยู่ร้านเดียวครับร้านอื่นให้อาหารอย่างเดียว
ใช่เราไปช่วยมาเราไปช่วยตักมานะเหนื่อยมากเลยไม่ได้นั่ง
นะครับ ถ้าดูวิดีโอไปนี่จะดูว่ากว้างขวางใหญ่โต นี่ครับ นี่ครับ ชื่อร้านนะครับ ร้านน้ำทุ่ง ร้านน้ำท่วมทุ่งอิตินะครับ เป็นร้านน้ำที่มี แจกน้ำฟรีอยู่ร้านเดียวเลยครับ ครับ อันนี้พิธีกรเรา ไปช่วยแจกน้ำครับ นี่ครับ นี่แม่ผมครับแม่ผม อันนี้ครับนี่น้าผมครับ ครับ
ไป
ตอนแรกคนเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือซาแล้วเพราะมันมึนครับเดี๋ยวก็มาอีกรอบนึงครับ
เดี๋ยว ตอนนี้เสร็จก็หาอะไรกินกัน
ครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูมวย
อ่า
นะครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ไปดู